ครับฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม อันนี้เรามาทดสอบน้ำหนัก พ่อแม่พันธุ์ ในฟาร์มเราครับนะครับ ก็ใช้ประมาณนะครับ ตัวประมาณใช้โลกว่านะครับ ตัวผู้นะครับผม ตรงนี้ตัวผู้นะครับ อันนี้ก็ประมาณโล2โล3นะครับ โลกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ
โล3เลยเหรอ
ประมาณโล2นะครับโล2นะครับตัวนี้ ตัวเมียก็ใช้อยู่ที่ 7-8 ขีดนะครับ
มีเป็น
ตัวเมียนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาพักไว้นะครับ เราจะเอาลงผสมใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ
ไม่กี่ขีด
ตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็อยู่ที่ประมาณ8 ขีดนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ8 ขีดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเอาในบ่อมาครับมาชั่งลองชั่งน้ำหนักดูนะครับบอยเอาบอที่4ขึ้นมาชั่ง
โอ้ที่สี่
นะครับ
ตัวนี้นะ
ครับ บอที่4นะครับ ฝั่งนี้จะทำเป็นห้องผสมนะครับพวกนี้นะครับ4บ่อในห้องผสมนะครับฝั่งนู้นเราจะทำเป็น ห้องแบบไม่แยกคลอดนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย นี่ประมาณโล
โลครึ่ง
ครึ่งนะครับ
โลสี่ โลสี่โลครึ่ง
โล 4โลประมาณโล4โล5นะครับ ตัวนี้นะครับ มีตัวผู้นะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ตัวผู้นะครับ เมื่อก่อนหนักกว่านี้นะครับ <laughs> มันผสมเยอะครับน้ำหนักลงครับ เดี๋ยวมาเอาหนูขาวมาชั่งดูครับบอยเอาบอ3มาด้วย อันนี้ตัวผู้ แผงเผือกนะครับ
โลขาวบ่อยไหนเว้ย
บอ3บอ3
โลสาม
อันนี้เป็นแผงเผือกตาแดงนะครับ ตัวเมียนี่เอาไปแยกคลอดหมดแล้วนะครับ ตัวเมียไปแยกคลอดละ พักตัวผู้ไว้นะครับ ก่อนเคยเอา แม่ดำใส่นะครับแม่ดำใส่นี่ลูกออกมาดำหมดนะครับ <laughs> ลูกออกมาสีดำหมดนะครับ นี่อันนี้ก็นะครับ
นี่เผือกของจริง
อันนี้แผงเผือกนะครับอันนี้ก็ตัวประมาณ1 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับนะครับ ก็หลักๆของที่ฟาร์มนะครับ ใครสนใจพ่อแม่พันธุ์ก็ติดต่อมาได้นะครับผม ครับคลิปนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ